จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเม็ดมาบอกวิธีเก็บข้าวโพดที่เฮาต้มแล้วใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้อง บ่ให้มันเสียง่ายจ้า เรียงใส่ในกระต่างสิเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้จะไม่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะ ถึงตอนเช้าเลยค่ะ เรียงใส่กระต่างสิเลยจ้ะพี่น้อง เรียงสวยๆเลยค่ะ เนี่ย มันก็สิเก็บความฮ้อนไว้จ้ะ ก็สิเย็นไปฮอดตอนเช้า เฮาสิเอาไว้ถ้าใส่บาตรใส่ฮือไปทำบุญก็ได้จ้ะพี่น้อง ข้าวโพดเราต้มเสร็จใหม่ๆค่ะเนี่ย ใส่ใบเตยด้วย ใส่ใบเตย ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวจ้า อันนี้เก็บได้โดนนะจ้ะพี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งซี้ เก็บได้เป็นถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ถึงตอนเย็นเลย กินแล้วก็จะบ่เสียพี่น้อง ยังสิสดอยู่คือเก่าจ้ะ ก็คือยังสิ มันสิบ่เปรี้ยวเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บไว้ได้นาน เก็บไว้ได้โดนจ้ะ เรียงจั่งซี้แล้วก็ไว้หมดคืนเนี่ย โดยที่บ่ เฮาบ่ต้องใส่ตู้เย็นฮือ ไว้ในที่มันแบบอาศัยความเย็นจ้ะ มันจะสดถึงพรุ่งนี้เช้าเลย แล้วก็น่ากินด้วย กลิ่นหอม เรียงไปเลยค่ะ เก็บไว้ได้นาน วิธีง่ายๆค่ะ ภูมิปัญญาบ้านๆ ต้มก็ต้มบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง เอาเรียงนี่สิ มัน น้ำมัน ความร้อนมันสิหยดลงใต้ตะกร้าอะค่ะ เนี่ย มันจะหยดลงไปข้างล่างเลย สิบ่เปรี้ยว สิบ่บูดจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ วิธีง่ายๆ จะไม่ยุ่งยากแบบนี้ เก็บไว้ได้หมดคืนพี่น้อง ไม่ร้อน ง่ายๆ บ้านๆค่ะพี่น้อง สวยด้วยค่ะ ยังอายหุ้ยหุ้ยอยู่พี่น้อง อายความร้อนระบายออกมาจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าตอนเช้ามันจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ มันจะเสียไหม งามคักงามแน่พี่น้อง เก็บไว้หมดคืนพุ้นนะจ้ะ ต้มไว้ทำบุญจ้ะพี่น้อง ใหม่ๆ ค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว อุ้ย ร้อน ร้อนมาก ต้มเขาก็ใส่เกลือธรรมดาพี่น้อง สวยงามมากเลย น่ากินด้วย สดๆ ใหม่ๆ จากสวนกันเนี่ย ฮ้อนคักพี่น้อง วาบปาบอยู่ วิธีง่ายๆ นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วจ้ะพี่น้อง ไปทำบุญมื้อเช้าจ้า ตอนเช้าๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ